สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกับคู่เหมือนมาทักทายเพื่อนๆ กับแกงส้มหน่อไม้ใส่ปลาดุก ยอดเยี่ยมที่สุดคือใส่ใบแมงลักค่ะ และอีกหนึ่งเมนูคือเจียวไข่ใส่ใบชะพลูค่ะ ผลผลิตที่ได้จากสวนครูสดๆร้อนๆเลยนะคะ ใบชะพลูค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่สวนอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมกับคู่เหมือนค่ะ วันนี้คุณครูชวนเข้ามาด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ คุณครูก็มาทักเพื่อนๆที่นี่ เพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่าวันนี้จะชวนคุณครูมาทานอาหารที่สวนค่ะ อยู่ภายใต้ดงชะพลูนะคะค่ะ กับอาหารเด็ดวันนี้ว่าจะมีอะไรทานบ้าง เรามาชมกันเลยนะคะค่ะ เรามาชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ นี่ก็คือนางเอกของคุณครูนะคะ
เมนูนางเอกของคุณครูก็คือครูเจียวไข่ค่ะ แล้วก็เอาใบชะพลูที่เก็บจากสวนนั่นแหละ เอามาผัดดูน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เจียวไข่ใส่ใบชะพลูอร่อยอร่อยเลยนะคะ มื้อนี้มาร่วมทานด้วยกันเลยค่ะ
นี่คุณครูผัดมาเมื่อเช้านี้นะคะ นี่ ผัดใบชะพลูใส่ไข่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากสวนเหมือนกันนะคะ คุณครูดองเองนะคะ หน่อไม้ดองด้านหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอนำเสนอเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะ คือแกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกที่สุดยอดที่สุดคือใส่ใบแมงลักค่ะ ผลผลิตจากในสวนของคุณครูสดๆเลยนะคะ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะ มาร่วมทานผลผลิตจากในสวนของคุณครูนะคะ
ใช้ใบแมงลักก็เด็ดเอาไปจากสวนเมื่อวานนี้แหละค่ะนี่
ค่ะ
คุณครูก็ว่าวันนี้จะต้องอร่อยแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาทำอาหารมาสองเมนูน่าทานทั้งสองเลยนะคะ ล้วนแต่เราเก็บมาจากในสวนของเราทั้งนั้นเลย แกงส้มปลาดุกใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ อร่อยอร่อยนะคะเยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ ผัดใบชะพูก็ไม่แพ้แกงหน่อไม้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆ
ใช่บรรยากาศมากเลย
สุดยอด ก็ มาทำงานตามปกติที่เราเคยมาทุกวันนะคะ ในสวนของเราค่ะ เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ค่ะ ก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำงานหน่อยหนึ่งเพื่อว่าเราจะได้ใช้พลังงานให้หมดไปนะคะ เพราะว่าเราทานอาหารมาเยอะมากเลยนะคะ ดอกแคเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะเก็บดอกแคไปด้วยนะคะ นี่ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาสวนนะคะ มาทานข้าวกับคุณครูที่สวน แล้วก็พาเพื่อนๆไปชมผลงานที่คุณครูทำไว้เมื่อวานเนี่ยค่ะ ต้นหมามุ้ยอะค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ
เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ